วันนี้มาทำความรู้จัก glutami C นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าจาก ยู เค นะฮะทุกคน และเป็นสองสัญชาติ เอ้าสองสัญชาติยังไงฮะหนึ่งเลย ตัวนี้เนี่ยเป็นกลูต้าที่ดีของญี่ปุ่นเลยใช้กลูต้าครับ การที่คุณจะทานกลูต้าให้ได้ผลนั้น มันจะต้องมีเทคโนโลยีจากอังกฤษตัวนี้ฮะ ที่คุณเห็นเป็นเม็ดเล็กๆในแคปซูลนี้นะฮะ เราเรียกว่าเทคโนโลยี beadless มันจะช่วยนะครับนำสารอาหารที่เป็นสารกลูต้าเนี่ยเข้าสู่ลำไส้เล็กได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดเลย เดี๋ยวไปดูกัน นี่นะทุกคนกล่องนะครับ กล่องสวยมากๆเลยนะฮะ นี่คือกล่องนะครับ แล้วก็ข้างบนนี้ก็จะเป็นกุหลาบฉลุนะครับ นี่นะฮะ เวลาออกมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน ข้างในก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะฮะ และผลิตภัณฑ์ตัวนี้ชัดเจนนะครับว่านำเข้าจาก ยู เค นะครับ อ่ะ ไปเปิดดูข้างในครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นรูป รูปของเจ้าของเขา เออ นะ นี่คือรูปสวยงาม มี และนี่คือตัวที่เรานำเข้าจาก ยู เค นั่นเองนะฮะ ว้าว ทุกคนอยากทานแน่นอน เพราะเม็ดมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะต้นฮะ นี่คือ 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 นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ ก็จะเหมือนเม็ดข้างข้างหลังเนี่ยนะครับ เป็นแคปซูลแบบนี้นะครับ แต่ข้างในเนี่ยจะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ อ่ะ เม็ดเล็กๆแบบนี้ฮะ แหม น่าทานมาก วันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นเอง นี่แหละฮะ เราเรียกว่าเทคโนโลยี beadless ครับทุกคน เพราะว่าเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยเรื่องอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่ากลูต้าเวลาเราทานเข้าไปสังเกตไหมครับหลายคนว่าทำไมทานกลูต้าไม่ได้ผลเนี่ยฮะ เพราะว่ามันโดนกรดในกระเพาะอาหารนั่นเอง เทคโนโลยีนี้ที่อังกฤษเขาคิดคิดค้นขึ้นเนี่ย เพราะว่ามันจะนำพาสารตัวนี้นะครับ สารอาหารตัวนี้นะฮะ เข้าไปนะครับ โดยสามารถผ่านกรดในกระเพาะอาหาร แล้วค่อยๆปล่อยสารอาหารที่มันนำพาไปเนี่ยสู่ลำไส้เล็กครับ เพราะว่าลำไส้เล็กเนี่ยมันคือตัวดูดซึมสารอาหารนั่นเอง วันนี้เราจะทานกลูต้าให้ได้ผล เราจะต้องมีตัวลำเลียงกลูต้าตัวนี้ไปถึงลำไส้เล็ก เราเรียกว่าเทคโนโลยี beadless ครับทุกคน สวยแบบนี้เลย รับรองว่าหนึ่งเม็ดคุณจึงเห็นผลแน่นอน เพราะว่ามันจะไม่จางหายไปในกรดกระเพาะอาหารแน่นอน ไว้คลิปหน้ามาคุยกันใหม่ครับ